สวัสดีเจ้า ทักทายกันยามเช้าจ้า เช้านี้หมอกหนาเหลือเกินทุกคนจ๋า แม่ก็เลยต้องใส่หมวกไปเก็บผัก ช่วงนี้หลับตาก็เห็นแต่ผัก เพราะเป็นฤดูแห่งการปลูกผัก แล้วเมนูแกงของแม่วันนี้ก็ขาดไม่ได้ต้องมีผัก เป็นผักหลากหลายอย่าง จากในสวนของแม่นี่แหละ แล้วแม่ก็ได้ผักกาดจากตลาดมา แล้วก็กบมาตั้งสี่ตัว จะทำเมนูแกงแคกบกันจ้า แม่เข้าสวนไปเก็บดอกแค ถั่ว และก็ใบพริก ส่วนนี้ก็คือดอกแคพันธุ์เตี้ย ออกดอกดกมาก เก็บกินแทบไม่ทันเลย พอมันแตกยอดแตกใบเยอะๆ แม่ก็ตัดใบทิ้ง ดอกก็เลยออกเยอะแบบนี้ ดอกแคทำเมนูได้หลายอย่าง ต้มผัดแกงทอดได้หมด ต่อไปแม่ก็มาเก็บใบชะพลูหรือใบแคนั่นเอง ออกอยู่ริมรั้วหลังบ้าน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะทุกคน เราจะไปเก็บผักตำลึง งานนี้เก็บยากนิดนึง เพราะออกอยู่บนกองไม้ ตอนที่หัดให้เด็กๆทานผักครั้งแรก ใบตำลึงนี่แหละเป็นผักที่แม่ทำให้เด็กๆทาน แม่จะเอาไปชุบแป้งทอด แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ เด็กๆชอบมาก แม่ๆลองเอาไปทำดูนะ และต่อมาก็คือชะอม อ้อ อ้อย ผักละบ้านเฮา มันกำลังแตกยอดค่ะ ตอนนั้นใบมันแก่แล้วแม่ก็ฟันทิ้งหมดเลย เพื่อที่จะให้มันออกใหม่ เก็บไปสักสองสามยอดเพื่อให้มันได้กลิ่นชะอมก็พอเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักแกงแคของเรา เดี๋ยวจะไปเก็บตะไคร้ต่อสักสองสามหัว เหมือนได้อาบน้ำใหม่เลยเช้านี้ เพราะหมอกเหมยมันทำให้เสื้อผ้าแม่เปียก แล้วก็มาเก็บผักชีใบเลื่อย เติมอีกหน่อย ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงแค ตอนนี้ทุ่งนาข้างๆบ้านก็ไม่เห็นอะไรเลย ดูสิคะทุกคน หมอกหนาขนาดไหน แต่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมาก ได้ผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่เลยจ้า แช่ทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะไปเด็ดผักกาดดอก แล้วก็ไปทำกบกัน แม่จะใส่ผักชีลาว หรือบ้านแม่เรียกว่าผักจี เมื่อก่อนไม่ชอบกลิ่นมันเลยทุกคน แต่ด้วยกระแสก็ลองชิมดู ปาดโธ่ เข้าท่าขนาด แม่จะเล่าเรื่องแกงแคให้ฟัง แกงแคเป็นแกงของภาคเหนือที่มีผักหลากหลายชนิดเอามาแกงรวมกัน แล้วแต่ว่าจะใส่เนื้อสัตว์ประเภทใด แต่ที่แน่ๆก็คือเครื่องแกงของทางเหนือต้องมีมะแขว่น หมดจากเรื่องผัก ตอนนี้ก็มาสับกบให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ แกงแคกบบ้านแม่เขาก็จะเผาก่อนนะ ไม่ให้เห็นลายหนัง กะว่าจะตั้งเตาทำข้างนอก ฟังเสียงแก๊สพอเตอะ เป็นดีไข่กำขว้างก่อ เอาไม่เป็นไร ตอนนี้มาตำเครื่องแกงกันก่อน แม่ใส่หอมแดง ลูกผักชี มะแขว่น ตะไคร้ กระเทียม เกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกป่น เป็นพริกป่นที่แม่ทำเอง ใส่ไป 3 ช้อนเลยจ้ะ แกงแคประเภทกบหรือปลา ต้องมีรสชาติที่เข้มข้นไปด้วยเครื่องเทศ และตามด้วยความเผ็ด แต่เป็นเผ็ดที่พอดีนะทุกคน แต่แม่เป็นคนที่ชอบกินรสจัด แม่ก็เลยใส่ 3 ช้อน ตำไปสักพักพอเครื่องแหลกดีแล้วก็เติมกะปิลงไป เป็นกะปิแกง ใส่ลงไปประมาณช้อนครึ่ง ใส่กะปิลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย เครื่องแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อย ตั้งหม้อไว้ แล้วแม่ก็จะคั่วพริกแกงกับน้ำ ใส่พริกแกงลงไปในหม้อ แล้วใส่น้ำล้างครกตามลงไป คั่วพริกแกงให้หอมเลยค่ะ ให้น้ำเนี่ยแห้งลงไปสักเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็ใส่กบเลยจ้า เร่งไฟแล้วก็คั่วกบ คั่วให้หอมๆ หอมจนข้างบ้านเอิ้นใส่ มีอยู่บ่อยครั้งที่ทำอาหาร แล้วเพื่อนบ้านต้องจาม และก็จะบ่นอุบอิบ แม่ก็ได้ยิน อีห่านี่มันเยียะหยังกิ๋น ขิวใบขิวง่าว <laughs> แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจ แม่คิดว่าเป็นคำชมก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปจ้ะ หมดขวดนี้ก็ลิตรครึ่งพอดี ตั้งไปสักพักให้มันเดือดโบ๊ะๆ อ้าว เห็ดมาจากไหน แม่ซื้อเห็ดมาหลายวันแล้ว แต่แช่อยู่ในตู้เย็น ยังไม่มีเมนูเลย ก็เลยลองเอาเห็ดมาใส่สักหน่อย อาจจะไปเรื่อยสักหน่อย แต่ก็อร่อยรับรอง หลังจากนั้นใส่ผักตามลงไปจ้า นี่ขนาดกินมาแล้ว พากย์และน้ำลายยังสออยู่เลย ผักสลบเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงเทวดา แล้วมาปรุงเป็นขั้นตอนสุดท้าย ใส่น้ำปลาร้าลงไป 1 ทัพพี คนจ้ะแม่จ๋า แล้วไม่ลืมสูตรของแม่เนี่ยใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย ว้าว
มันจะกินได้ไหมนะ
เรียบร้อยแล้วก็ตักเลยจ้า เพราะคนถือกล้องเนี่ยบ่นว่าหิวแล้ว รำคาญขนาดนักไอ้ห่านี่ เวลาเขกำกล้องนี่ มันตึงว่าใค่อยากข้าวน่ะ มันตึงมีหั้นสักอย่าง <laughs> ปะ ไม่พูดเยอะทุกคน ตักแกงแคกบดาขันโตกกินข้าวจ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า